รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นบทมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย ฮะเป็นบทมาแล้วเป็นบทมาแล้วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคนจริงๆนะอาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดีใช่แล้ว
ใครก็ชอบใครก็รักถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบทสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบทให้ความรู้ ให้ความสนุก
สนุกนะ
เป็นบทมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย จริงๆนะ
ใช่แล้ว
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ
พบกับเราอีกตามเคย วันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ที่ช่อง 13 นะครับ
วันนี้พวกเรานำการ์ตูนและสาระความรู้มาฝากน้องๆกันอีกแล้ว
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยเบนอยากดูแล้วล่ะโบ๊ท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมช่วงแรกกันเลยละครหุ่นสุดป่วน Let's go ไปกันเลยครับ
วันนี้เสนอตอนคุณครูที่รัก
ของวันวาเลนไทน์พวกเนี้ยสวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะน่าจะซื้อจังเลยนะพวกเราเนาะ
เอ๊ะแต่ว่าเราจะซื้อไปให้ใครอะฮะ
อ๋อก็ต้องซื้อให้กับคุณครูไงล่ะดีไหมล่ะเพื่อนๆ
ดีเลยอ่ะ
ดีเลยดีมากเลย
ดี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 มันดีอะนะแต่ว่าของพวกเนี้ยราคาแพงๆทั้งนั้นเลยอะแล้วเราจะมีเงินเหรอ
โอ้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เก็บเงินกันสิดีออกของแพงๆนะคุณครูจะได้รู้ว่าพวกเราน่ะรักคุณครูกันมากมายขนาดไหนไงเล่าโธ่เอ้ยต้องทุ่มเทหน่อย
ใช่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้นะงั้นบอสจะเก็บเงินซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้คุณครูเลยก็แล้วกันนะดีมาฮะ
ใช่ใช่งั้นเบนก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
หลังจากนั้นโบ๊ทแนนและเบนต่างก็ตั้งใจเก็บเงินซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับคุณครู แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ
สวยไหมนี่ตุ๊กตา
มากเลยอ่ะ
คุณครูต้องชอบแน่เลย
เยี่ยมไปเลย
โอ้นี่ต้องของเบนสินี่ของทุกคนไม่สวยแล้วนะของเบนนี่เจ๋งที่สุดเลยเห็นไหมเล่าดอกไม้เนี่ยโอ้เห็นไหมเห็นไหม
ของโบ๊ทก็สวยนะดูดิ
ใช่ของแนน
รูปหัวใจ
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีป๊อก
สวัสดีจ้าป๊อก
โอ้โห ยนี่เพื่อนๆซื้อของขวัญมาให้คุณครูกันแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอน
ใช่เนี่ยของแนนนะสวยหรือเปล่าล่ะ
ของโบ๊ทกันด้วยอ่ะนี่ไงนี่ไงดูดิฮะสวยไหมล่ะรูปหัวใจด้วยนะ
โอ้โหแล้วนี่มันอันละเท่าไหร่กันมั่งเนี่ยโหเนี่ยแพงไหมเนี่ย
อ๋อของเบนน่ะเหรอก็40 บาทพอดีเลยล่ะ
นี่ส่วนของโบ๊ท50 บาทละ
ส่วนของแนนนะก็49 บาทจ้า
เหรออย่างเงี้ยคุณครูก็รักโบ๊ทมากที่สุดใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะทำไมล่ะทำไมต้องรักมากกว่าล่ะ
อ้าวก็ของโบ๊ทอะแพงที่สุดเลยนี่นา
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวหรอกนะแบบนั้นนะใช่ใช่เรามีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นสิจะซื้อของแพงๆแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเล่าไม่หรอกนะ
ใช่แล้วล่ะจริงด้วยคุณครูไม่คิดเรื่องราคาแล้วนะว่าของใครแพงของใครจะถูกกว่ากันนะ
ใช่เลยล่ะโบ๊ท
แต่ป๊อกว่าเกี่ยวแน่นอนเลยนะของแพงต้องดีกว่าอยู่แล้วล่ะโถ
หลังจากนั้นเจ้าป๊อกจอมกวนก็ซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับคุณครูบ้างว่าแต่จะราคาเท่าไหร่นั้นไปชมกันต่อเลยครับ
นี่ครับคุณครูครับ
ของขวัญวันวาเลนไทน์ครับ
ใช่แล้วครับนี่ค่ะคุณครู นี่ส่วนอันนี้ของแนนนะคะ นี่ค่ะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ
เอาละจ้าขอบใจมากนะจ๊ะเด็กๆของขวัญพวกนี้สวยทุกชิ้นเลยนะอย่างนี้ซื้อกันมาแพงหรือเปล่าจ๊ะใช้เงินกันมากหรือเปล่า
คือว่าเบนก็ซื้อเท่าที่เบนจะสามารถเก็บเงินซื้อได้ละครับคุณครู
ดีจ้ะของโบ๊ทก็เหมือนกันนะครับคุณครู
แนนก็เหมือนกันละค่ะแต่ที่สำคัญก็คือพวกเราทุกคนน่ะตั้งใจซื้อให้คุณครูเลยนะคะใช่แล้วครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะแค่เด็กๆเป็นเด็กดีให้ครูก็ดีใจแล้วละจ้ะไม่จำเป็นจะต้องซื้อของกันมาหรอกนะเพราะว่าเด็กๆยังไม่ได้ทำงานเดี๋ยวคุณครูขอวางก่อนนะจ๊ะ
อ๋อได้เลยครับ แต่คุณครูต้องพอใจแน่เลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ละเอาละจ้ะนี่ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเอ๊ะแล้วป๊อกไปไหนจ๊ะเนี่ยยังไม่มาเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีทุกคนนี่ของขวัญของป๊อกครับคุณครูฮะ
ขอบใจมากนะจ๊ะป๊อก
นั่นกรอบรูปหัวใจสวยมากเลยอะแบบนี้เป็นแบบแพงเลยนะป๊อกโอ้โห
สิโถเอ้ย
แล้วป๊อกเอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะเนี่ยฮะแพงด้วย
ของแพงๆแบบนี้เอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็เงินของแม่ป๊อกสิพอดีป๊อกเห็นแม่วางเงินทิ้งไว้ไงป๊อกก็เลยหยิบมาซื้อของให้คุณครูนี่แหละฉลาดไหมล่ะ
แม่วางทิ้งไว้เหรอ
ตายละโอ้ยป๊อกมันเป็นแบบ
นี้ไม่ดีเลยนะเป็นขโมยนะเนี่ยรู้มา
ใช่แบบนี้คุณแม่ต้องว่าคุณแม่รู้เข้าแย่เลย
ไม่ดีเลยนะจ๊ะป๊อกหยิบเงินที่คุณแม่ยังไม่ได้อนุญาตมาเนี่ยถือว่าเป็นการขโมยนะจ๊ะทีหลังอย่าทำอีกนะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ครับคุณครูแต่ถ้าป๊อกไม่หยิบมาป๊อกก็ไม่มีเงินซื้อของขวัญแพงๆให้คุณครูนะครับ
อ๋อ
แล้วคุณครูก็รักเพื่อนๆมากกว่าป๊อกอะสิป๊อกก็แย่เลยอะโ
แหม
โธ่เอ้ย
โอ้ยคิด
ห
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะจ๊ะป๊อก
ยังไงเนี่ย
การที่เราจะให้ของขวัญใครเนี่ย เรื่องราคาถูกหรือว่าแพงอ่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ไม่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะจ๊ะ ความตั้งใจต่างหากละจ๊ะที่สำคัญกว่าตั้งเยอะเลยละจ๊ะ
ใช่
โอ้จริงเหรอครับคุณครูโห
ใช่แล้วล่ะจ้ะ แล้วเย็นนี้กลับไปถึงบ้านเนี่ย ก็รีบบอกเรื่องที่หยิบเงินคุณแม่นะ แล้วก็ให้คุณแม่รู้ด้วยนะ ว่าป๊อกเป็นคนหยิบเงินไป ถ้าคุณแม่รู้แล้วเนี่ย รับรองได้เลยนะจ๊ะว่าท่านน่ะไม่โกรธแน่นอนจ้ะ
ก็ได้ครับคุณครูเดี๋ยวป๊อกจะบอกคุณแม่เองครับ
ดีจ้ะ
เราจะบอกคุณแม่ยังไงดีนะเรื่องที่เราหยิบเงินของคุณแม่ไปเนี่ย
ป๊อก ป๊อกเห็นเงินที่แม่วางไว้หรือเปล่าลูกฮะ
เออ เอ้
เห็นไหมฮะ
ย แม่เรียกแล้วเฮ้ยชายชาติทหารอย่างเรากล้าทำต้องกล้ารับไปบอกความจริงกับคุณแม่ดีกว่านะเห็นครับแม่ ป๊อกเอาไปใช้แล้วล่ะครับ
อ้าวเหรอ แม่ว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อของเล่นให้ซะหน่อยนะ ถ้าอย่างนั้นนะเอาเงินไปใช้แล้วก็อดของก็แล้วกันนะป๊อกนะ
ฮะเงินนั่นนะโอ้แม่จะเอาไปซื้อของขวัญให้เราอ่ะโอ้อย่างนั้นป๊อกก็อดนะสิโอ้ แม่ครับซื้อของให้ป๊อกเถอะนะครับนะครับแม่ครับแม่ครับ
ไม่ซื้อแล้วลูก
ช่วง รอบรู้รอบตัว
ตอนเงินของใครกันนะ
ว้าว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 เงินของใครกันตกอยู่ตั้ง50 บาทแน่ <laughs> โชคดีแต่เช้าเลยเรา มองซ้ายมองขวา ดูซ้ายทีเสร็จโจร จะเอาไปซื้อขนมกินให้พุงกลางเลยนะขอบอก <laughs> แค่คิดก็ฟิน
เย่เย่เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าพวกเรากำลังหิวเลย
ป๊อกหิวจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย2 ตัวด้วยอ่ะ
เหรอ
เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าวะแนนทำไมหน้าดูเศร้าจังเลยอ่ะ
ก็เมื่อเช้าแนนทำเงินหายนะจ๊ะไม่รู้ไปทำหล่นไว้ที่ไหน ตอนนี้แนนก็เลยไม่มีเงินซื้อข้าวกลางวันกินนะจ๊ะแย่เลยเนี่ย
เอาแล้วทำเงินหายเท่าไหร่หรอแนน
50 บาทนะจ๊ะบอส
โหตั้ง50 บาทแน่
คงจะหล่นแถวๆสนามหญ้าหน้าอาคารแน่ๆเพราะว่าแนนเล่นอยู่ตรงนั้นก่อนจะขึ้นห้องเรียนน่ะ
ตา flashback หรือว่าที่เราเก็บได้นะเป็นเงินของแนนเองอะเหรอเหงื่อเริ่มหยดคงไม่จริงหรอกมั้ง
ป๊อก ป๊อกทำตาโตทำไมอะป๊อกเป็นไรเหรอ
เจะใครจับผิด ก็ไม่มีอะไร ก็ป๊อกตกใจที่แนนทำเงินหายยังไงเล่า
โอ้ยแต่เบนว่านะป่านนี้คงมีคนมาเจอแล้วก็เก็บไปแล้วละมั้ง จำได้มากคุณครูเคยสอนไว้ว่า ถ้าเราเก็บสิ่งของหรือเงินที่ไม่ใช่ของเราได้ ให้เอาไปให้คุณครูทันที ห้ามเก็บเอาไว้เอง
อุ้ย
เพื่อที่คุณครูจะได้ช่วยประกาศให้เจ้าของตัวจริงได้รับรู้ และมารับสิ่งของหรือเงินนั่นคืนยังไงล่ะ แต่เบนว่านะ ถ้าใครเก็บเอาไว้เองแล้วก็ จะต้องเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเอามากๆเลย
โอ้โหไม่ดี
แล้วก็เป็นคนที่แย่มากๆด้วย
เป็นคนแย่
และที่สำคัญไร้จิตสำนึกที่สุดเล
สำนึกโอ้ย
ย
ไม่เป็นไรนะแนน เดี๋ยวโบ๊ทเลี้ยงข้าวเองแล้วกันนะ
แล้วแนนอยากกินอะไรอะบอกได้เลย
เป็นกับบอสไม่ต้องช้าก่อนเลยเอาเงินที่ป๊อกไปได้เลยนั่นแนนป๊อกให้เองสดๆนี่อย่างป๋า
สุดยอด
นี่ถ้าไม่รับนี่ป๊อกโกรธจริงๆนะจะบอกให้
ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะป๊อก
หล่อเลยไม่เป็นไรหรอกนะก็เราเพื่อนกันนี่นานเนอะนานนี้นานนี้
อ๋อป๊อกนี่เองที่เป็นคนเก็บเงินของแนนได้ใช่ไหมล่ะ
อ้าวเงินอะไรนี่ป๊อกไม่รู้ไม่เห็นเลย
นี่ไงแนนจำได้
อุ้ย
เพราะว่าแนนเขียนชื่อตัวเล็กๆเอาไว้ที่แบงค์ด้วย
ว้าย แหมจริงๆป๊อกก็กะจะบอกความจริงอยู่พอดีแหละไม่มีไร
ไม่ต้องมาโกหกเลย
โอ้
เก็บได้ทำไมไม่เอาไปให้คุณครูฮะ
ย
ปล่อยให้เพื่อนไม่มีเงินซื้อข้าวเนี่ยนะ
ป๊อกขอโทษโอ้โหโกรธจนโรงเรียนสะเทือนเลยอย่าทำป๊อก
คำศัพท์น่ารู้
สวัสดีครับน้องๆพี่ตราองุ่นมาแล้วครับพบกันเป็นประจำในช่วงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างงั้นเราไปดูกันเลยครับ ป๊อกคิดว่าตัวเองโชคดีที่เจอเงินตกอยู่คำว่าเงินภาษาอังกฤษคือ
Money. Money.
เงิน เบนดีใจเมื่อเสียงนาฬิกาบอกเวลาพักเที่ยง คำว่านาฬิกาภาษาอังกฤษคือ
Clock. Clock.
นาฬิกา คุณครูเคยสอนว่าการเก็บเงินได้ควรส่งคืนเจ้าของ คำว่าคุณครูภาษาอังกฤษคือ
Teacher. Teacher.
คุณครู วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้ดูเบนโบสโชว์จบแล้วก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างนะครับวันนี้หมดเวลาของพี่ตราองุ่นแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
ผู้พิทักษ์รุ่นจิ๋ว
ตอนไม่ยอมนอน
เฮ้ยสนุกจังเลย ว้า ทำไมเรายังไม่ง่วงนอนอีกนะสนุกแบบนี้นี่เองฮะ เฮ้ย ตี 2แล้วเหรอเฮ้ยทำไมยังไม่รู้สึกง่วงเลยงั้นดูการ์ตูนต่อดีกว่านั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเลยฮ่า
ได้เวลาออกปฏิบัติการหลับกันหมดแล้วใช่ไหม นี่แน่ มนุษย์โลกนี่นอนขี้เศร้ากันชะมัดเลยแบบนี้ต้องดัดหลังกันซะหน่อยแล้วนี่แน่ อันนี้แน่ อ่ะ
หลอกแนนดีกว่า นี่แน่
เฮ้ยจิ้งจกน่ารักจังเลยป๊อกขอบคุณมาก
ฮะ ฮะอ้าว
เฮ้ยบอสเมื่อคืนเบนดูการ์ตูนถึงตี 3เลยอ่ะหนุกมากเลยดูทีวีดึกอย่างเงี้ยร่างกายก็พักผ่อนไม่เพียงพอเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะจ๊ะเบน ก็นั่นนะสิแต่เบนไม่รู้สึกง่วงเลยอ่ะสงสัยเบนจะชินแล้วละมั้ง <laughs> วู้ฮู้ว้าฮู้ลุยไปเลยลุยไปเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้ยนี่มันก็ดึกมากแล้วทำไมเรายังไม่ง่วงนอนอีกอะฮะเสียงโทรศัพท์นี่ใครโทรมา อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อบอสเองนะ
อ้าวบอสยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย
บอสก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะนอนไม่หลับเลยอะบอสเล่นเกมจนนิ้วบวมไปหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ง่วงเลยนะ
อ๋อ ฮะ หา ฮึบฮับ
1
1 2 1 2 1 2 1 2 โอ้ยไม่หลับสักที
2 1 2 1 2 1 2 1 2
ทำไมวันนี้มันหลับยากจังเลยเนี่ยฮะเป็นไรเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิง่วงแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงไม่ยอมนอนกันนะฮะ
ฮะนี่แน่นี่แน่ อ้าวแม่ยังไม่นอนอีกเหรอครับเนี่ย
มาเล่นด้วย โอ้ยแม่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะจ๊ะลูกป๊อกงั้นเรามาเตะบอลด้วยกันดีกว่านะจ๊ะเพลิดเพลินดีลูก
แม่ก็เล่นเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้อยู่แล้วนี่เซียนสมัยเรียนเนี่ย
โอ้โห
ทำไมผู้คนทั้งเมืองถึงไม่ยอมหลับกันน่ะมันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยเนี่ยผิดปกติ
หมาเซ็งเซ็งมาก
ทำไมครูถึงง่วงนอนอย่างนี้ แล้วครูจะสอนได้ยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยแนนก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะ เฮ้ย
เงินเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยครับครู ไอซ์ก็ไม่ชอบแอบหลับในห้องเรียนเหมือนป๊อกด้วย
จะโอ้ยจะหน่อยนะพาดพิงพาดพิง
เอาอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะพักการเรียนก่อนครูขอไปนอนก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ยนี่นะ
บอยใช้วิธีนี้ก็แล้วกันซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้จงหลับจงหลับจงโอ้ยหาวิธีอื่นดีกว่านี้ไม่ได้เหรอบอยเวียนหัวไปหมดแล้ว
เบน เบนช่วยเอาไม้เนี่ยตีป๊อกทีตีแบบนี้นะแรงๆเลยนะเผื่อป๊อกจะได้หลับนะช่วยหน่อย
เฮ้ย จะต้องรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอป๊อก นี่แน่
จ้า
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยแรงจริง
กระบาลต่อไปชาวโลกชอบนอนดึกกันนักไม่ใช่เหรอ
รู้ไหมก็สร้างผลกระทบต่อชาวโลกเป็นอย่างมากเลย
เฮ้ยจะทำอะไรฉันได้ฮะ
ขอให้จะเจอแบบนี้ไง
โอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่
เฮ้ยเล่นแบบนี้ใช่ไหม มาจากทางไหนกันเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว มาวาดรูปกันเถอะ
เบนโบโชวันอาทิตย์นี้จะพาน้องๆไปชมภาพกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนสิริวิทยา จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ป๊อกต้องกินอาหารให้ตรงเวลา กินในปริมาณที่พอเหมาะ
แล้วในอาทิตย์หน้าจะพาน้องๆไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
การ์ตูนจบแล้วคุณพ่อคุณแม่จะพาน้องๆไปเที่ยวไหนกันต่อบ้างเอ่ย
แต่ก็อย่าเที่ยวกันเพลินจะลืมทำการบ้านกันนะครับ
และทุกอาทิตย์ก็อย่าลืมมาพบกับพวกเราใหม่
เวลา 9:30 น.ที่ช่อง 13 แห่งนี้
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
เบนบอสโชว์สวัสดีครับ
เบนบอสโชว์สวัสดี